อ้าวเมียวเหมียวอีหลาสิกินกาแฟติลูก ว้ายเช้ามากาแฟจักแก้วนะครับอุ้ยไปแล้วไปแล้วพุ่นพุ่นว้ายมื้อนี้ไป ว้ายมื้อนี้สงสัยสิมารับโมเมนต์นางกวักประจำร้านอีกแล้วพี่น้องเหมียวเหมียวมื้อนี้สิเป็นนางกวักประจำร้านพุ่นพุ่นพุ่นว้ายคักอยู่คักอยู่พุ่นพุ่นนางป้าป้า สวัสดีจ้ามื้อนี้เหมียวเหมียว มาเป็นนางกวักประจำร้านคือเก่าพี่จ้าห้อง เมียวเหมียวมาเป็นนางกวักประจำร้านหน้ากะสิบึ้งบึ้งแน่จักหน่อยเพราะว่าพึ่งตื่นพึ่งตื่นเหมียวนางกวักประจำร้าน ว้ายพุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องโอ้ย นี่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 ฟอร์มฟอร์มขนาดพุ่นแต่งตัวนิดนึงเดี๋ยวจังสิเอิ้นลูกค้ามันยังเช่าอยู่ลูกค้าบ่ทันมาป้าป่า ป้าป่าลูกค้าบ่ทันมาติ ว้ายเดี๋ยวก็มาลูก โอ้ยกาแฟฮ้อนจักแก้วบ่ลูกกาแฟฮ้อนจักแก้วบ่พูนพูนพูนโอ้ยพูนพูนนะพูนนะเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าโอ้ยเพิ่นขายบักพร้าวนำเจ้านี่ว้ายล่าขายบักพร้าวน้ำหอมนั่นติโอ้ยพูนพูนพูน คักอยู่พี่น้องคักอยู่พูนปีลาเต้ก็มาพี่น้องปีลาเต้ก็มาซอยพี่ไม่เหมียวโอ้ยลูกบ้านนี่พร้อมใจกันขนาดพูนพูนอุ้ยนางแต่งตัวกันจะค่ะพูนพูนพูนเดี๋ยวมันสิบ่งามว้ายแต่งตัวจังหน่อยจะสิเอิ้นลูกค้าโอ้คักขนาดพูนพูนพูน อุ้ยพี่น้อง พี่น้องว่าตาฮักบ่ลูกบ้านนี่ ตาฮักอยู่นะแนมข้างซ้ายก็ตาฮักแนมข้างขวาก็ตาฮักโอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น มื้อนี้เมียวเมียวมาเป็นนางกวักประจำร้านคือเก่าจ้า เอฟ ซี ท่านใด มาอุดหนุน สนใจมาอุดหนุนเมียวเมียวได้เด้อจ้า เมียวเมียวพร้อมขายจ้า พุ่นพุ่น สร้อยคอกะเสียได้อพี่น้อง เอฟ ซี สร้อยคอซื้อให้ใหม่ก็ไปเฮ็ดเสียไสบุนี่โอ้ยไปเฮ็ดหายจักไปหายหม่องใดพุ่นพุ่นเบิ่งเบิ่งท่านางนางกวักประจำร้านพี่น้องท่านางกวักลูกค้าปะโต พุ่นพุ่นพุ่น คักอยู่คักอยู่พุ่น โอ้ย พร้อมพร้อมจ้าพร้อม ลูกค้า เอฟ ซี ได้เด้อจ้าเมียเมียพร้อมขายพร้อมขายมาเป็นนางกวักประจำร้านแล้วจ้าพุ่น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 โอ้ยแต่งตัว โอ้ยท่านางพี่น้องท่านางกินขาดพี่น้องพุ่นพุ่น เอ้ยคักอยู่คักอยู่ลูกบ้านนี่ โอ้ย คัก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 พี่น้อง พุ่นพุ่น เชยพุ่นเชยเชยพุ่น คักคักแหม โพดขนาด ฮะนั่นนั่นงวกซ้ายงวกขวาจังหน่อย เอ้ยคัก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 เอา อีหลาเมียวเมียว อีหลามานั่งเอิ้นลูกค้าหยังแนวนี้บ่แม่นมานั่งหลับติลูก ฮะ บ่แม่นอีหลามานั่งหลับติโอ้ยพุ่น มานั่งเอิ้นลูกค้าแนวใดแนวนี้โอ้ โอ้เผลอบ่ได้ตัวนี้เผลอบ่ได้พี่น้อง เผลอบ่ได้พุ่นพุ่น นั่งหลับอย่างเดียวเลยพูนพูน ว้าย ถังแก๊สใบน้อยเอ้ยถังแก๊สใบน้อยๆของป้าป๋าป้าป๋าบูลลี่เหมียวเหมียวอีกแหละว่าเหมียวเหมียวเป็นถังแก๊ส เหมียวเหมียวบ่แม่นถังแก๊ส แค่เหมียว ตัวอ้วนๆตาหักชื่อๆอืม ตาแหกแห้งตาหักแห้งพี่น้อง เอฟ ซี อืมคัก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 พุ่นนะพุ่นนะ เหมียวเหมียวนางกวักประจำร้านพร้อมขายพร้อมขาย มาสร้างว่าแท้ ไหววะเนาะ ฮะไม่เหมียวอีหลาสิไหววะนี่โอ้ยให้มาเฝ้าร้านให้มาเอิ้นลูกค้า สิไหววะเนาะนี่โอ้ยตารีบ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 แล้วโอ้ยพี่น้อง โอ้ยไหววะเนาะนี่โอ้ยโอ้ยคือเป็นแต่เมื่อยแค่เนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยปุ่นปุ่นเพิ่นเพชรโอ้ยโอ้ยโอ้ย คักขนาดลูกบ้านนี่พูนพูนพูนเอายืนเอาโชว์แน่จังเลยเดี๋ยวว่าป้าป๋าว่าเหมียวง่วงนอน โอ้ยลูกแน่จังเลยนางก็จะเข้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยพูนพูนนะพูนนะโอ้ยแต่งตัวอีกแล้วพี่น้องแต่งตัวอีกแล้วคักขนาด